สวัสดีค่ะ มาถึงโรงงานแล้ว โอ้โห วันนี้ออเดอร์แต่เช้าเลย ไปส่งเหล็ก เหล็ก 2 20 เหล็ก 3 20
เอาไม่ซ้ำก็เอาเหรอ
เหล็ก 3 20 ด้วยจ้ะ เหล็ก 2 20
แม่ก็บอกแล้วล่ะเหล็ก 2
เออ เพิ่นเพิ่งโทรมาเมื่อกี้ลูก เพิ่นเพิ่งโทรมาเพิ่มเติมอีก อ่ะ ก็เอาขึ้น เหล็ก 3 20 เส้น เป็น 40 เส้น ออเดอร์ตอนเช้า 20 อย่างละ 20 เส้น มันมีหมวกอยู่บ้านอยู่เด้ลูก อีหล่าคือบ่เอาหมวกมาไว้ใส่ มะปราง หนูมาทำอะไรลูก ทำอะไรอยู่ตรงนี้ ฮะ มาขายของแล้วมาลักอะไรเนี่ย นี่ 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 ทำอะไรคะ เล่นไม่ได้นะลูก เล่นไม่ได้ เป็นหมึกลูก
หมึกอะไร ขอดูข้างใน
มันเล่นไม่ได้ เป็นหมึก นั่นน่ะ หมึกไว้เขียน ไว้พิมพ์ ปิดไว้ลูก ปิดไว้
พิมพ์ยังไง พิมพ์ให้ดูหน่อย
ต้องพี่ยาน่ะ แม่ไม่รู้จักหรอก ยาเขาทำเป็น แล้วไปดูพี่ยาเอาเหล็กขึ้นแล้ว น้องปอย รับออเดอร์แต่เช้าเลยปะเนี่ย ขอบคุณลูกค้าที่เรียกใช้บริการด้วยค่ะ NB รุ่งเจริญ เหล็กคุณภาพดีราคาถูก ยินดีให้บริการ รับส่งถึงที่ หนูไปดูดอกบัวหนูดอกแล้ว สวยด้วย ไปดูไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูฝักบัว
สระบัวลูก สระบัวอยู่หน้าร้านเราปะ มีปลาด้วย ไหนแล้ว ปะลูกปะ พี่ยาเอาเหล็กขึ้นกับพี่ปอย จะไปส่งเหล็กนะคะ
จะไปทุกคนเลย
ฮะ แล้วเอาถุงมาเล่นทำไมลูก
จะไป
นี่สระบัวหน้าร้านเรา มีปลาด้วย หนูจะไปจับทำไมลูก ดอกบัวหนูดอกแล้วลูก บัวแบ้ ว่ามีดอกแคด้วย ดอกแค หนูเก็บดอกแคออกแล้วลูก
มีดอกแคเอาไว้กิน อันนี้เอามาขายหรือว่า อันนี้เอามาขายหรือว่าเอาให้
หนูอย่าไปจับปลาลูก ปลาเขาปล่อย ปลาหางนกยูง ปล่อยให้ ปล่อยไว้
ยังไม่ได้สักตัวหนึ่งเลย
สวยไหม ไหนดอกบัวหนูอะ
อุ้ย มันอะไรอะ
สวยไหม
มันอะไรอะ น่ากลัว
แมงเม่า
มันออก แมงเม่า อยู่อะไร มันอยู่ไม่ได้ เดี๋ยวปลาตาย
หนูอย่าไปทำเลยลูก หนูจะไปจับปลาอะไร หนูเอาถุงจับเหรอ ไปดูอีกอ่างหนึ่งไปลูกไปมันบัวใหญ่ อันนี้บัวแว่บัวเล็ก ดอกแล้ว สวยด้วย มีหอดผักขะแยง
แม่หนูมีอะไรจะบอก พาไปดูบัวนะกัน
ไหน ไปไหนลูก เห็นไหม อันนี้บัวใหญ่ มีดอกด้วย
แม่ดูน้ำดิโอ้โหสนุก สนุกจังเลยอ่ะ
บัวใหญ่
แม่เดี๋ยวหนูเอา
มีดอกแล
บัวเดี๋ยวหนูเอา
้วดอกบัวหนูดอกแล้วคุณนะ
ดอกบัวนี้ลงมาจะมีสีนั่นไงเป็นสีอย่างนี้เห็นปะ
สีอะไรลูก
ไงน้อง มันใกล้ๆน้อง
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่เอาขึ้นมันก็ไม่เปียก
ไม่เปียกดอกบัวดอกบัวจะไม่ยอมเปียกน้ำ
ไม่น้ำเป็นน้ำเดี๋ยวชุดก็เปียกนะถ้าน้ำเปียกนะ
เนี่ยบัวใหญ่อ ยู่หน้าร้าน เรามีสระบัวสองสระ
สระบัวของน้องนึงมันเปียกสระบัวนี้จุ่มแค่ไหนก็ไม่เปียกเลยดูดูมีฟองไอ้จิ๊บไอ้จิ๊บดูแม่แม่แม่ดูฟองตรงนี้ดิหนูเอาลงให้ดูนั่นนั่นนั่นเป็นสี เอาแล้วนั่นนั่น
สวยมากเลยดอกบัว
กลายเป็นสีเทาแล้ว
ดอกบัวยังไม่บานลูกเนี่ย
เวลาเอาลงแล้วมันกลายเป็นสีเทา
สวย จ้า
นี่
ขึ้นมาก็ไม่เปียก
ขึ้นมาก็ไม่เปียก
ใช่คุณไปดู
เล่นได้ด้วยดูโอ้น้ำเอาน้ำลงไป
เหรอ
ยืนขึ้นมา
ไหนดิ ร้อนลูกอะเข้าร่มปะ
ยังไงก็ไม่เปียกเลยอ่ะ
มันร้อนเดี๋ยวจะไม่สบาย ไปดูพี่ปล่อยกับพี่ยาวเหล็กขึ้น
ดูร่องตรงนั้นดีกว่า ตรงนั้นเปียกง่ายมาก
นี่พี่ปล่อยกับพี่ยาวเอาเหล็ก ระวังหนีบมือนะลูก ระวังหนีบมือนะคะ ออเดอร์เหล็กนะคะขอบคุณที่เรียกใช้บริการ หนูทำอะไรลูก
หนูว่าจะจับปลาไว้วาง
โอ้หนูอย่าทำอย่างนั้นไหมลูก
หนูว่าจะจับปลาไปใส่ตรงนั้น
ทำอะไร ตรงนั้นมีปลาแล้วพี่ปอยเขาจับไปปล่อยแล้วลูก
หนูว่าจะจับไป
นั่นน่ะปลาหางสีแดง
หนู
หางสีแดง
อุ้ยน่ารัก
เอาถุงจับอ่ะ
เอาปล่อยลูก ปล่อย
ไม่ยังไม่ได้
มีแต่น้ำอ่ะแม่จ๋า
สวยมากเลย ดอกบัวงามเลยเนี่ยตัวนี้กำลังสิบานลูกอย่าไปจับลูกไอ้หลานปลามันสิตายเท้าจับเลยนี่กำลังงาม ขึ้นเมื่อไหร่ติลูก ซอยอายามัน
สวัสดีค่ะคลิปนี้ขอบายบายแค่นี้นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ